เรามีอะไรก็เองเจ
เอาตัวมาเลย
งเบียดเบียนเต้มีอะไรเราหาเขาได้ง่าย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม
เองมาแต่ยุ่ยง่ายเต้เวีย
อยู่กับผมมงคลซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ
เรีย
คลิปนี้พาพี่น้องมาชมรถอัดฟางครับ KUBOTA ใหม่ล่าสุดครับ ทั้งตัวรถแล้วก็เครื่องอัดครับผมโชเฟอร์ก็หมายด้วยบ่
โอ้ยบายเลย
โอ้ยเต้โอ้ยเต้
คันนี้ใช้ รถลากเป็น KUBOTA L5018 SP นะครับพี่น้อง นี่ครับ SP แล้วก็
นี่
បាទ
ประบาลเลย
បាទ
บ้านก็เลย
เครื่องอัดก็จะเป็น KUBOTA ครับผม
បាទ យកហើយបាទ អស់ហើយ មើលហើយ
ตัวนี้เป็นรุ่น
យកแล้วครับ โอ้ย
ไอ้จองไอ้ทดลอง
HB 135 นะครับ
อันนี้มันเกิดจะเกินฮะ
เขาว่า
เป็นรุ่นใหม่
ตุ๊กตา
อยากทดลองว่าก้อนมันออกมา
นี่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดป่ะครับผู้ใหญ่
โอเคโอเค
ไอ้ตรงนี้เชือกใช่ไหม
นี่ อันนี้ อ๋อ ที่วางเชือก
เปิดมือบ้านหน่อยก่อนใหญ่เรื่องเปิดกี่เบอร์ใหญ่
BORCBA
ผมเปิดดูหน่อยได้ไหม
อ่ะ เปิดดูหน่อยครับ
คูต้า
HB 135
แทรกเตอร์คูต้า
โอ้ นี่เชือกเขาวางงี้เลยบ่
อืม วางงี้บอก
รับกัน
อ๋อ
อ๋อไปดูเลย
ภาพ
อ๋อ ปกติเขาจะตั้งใช่ไหม
ตั้ง
วิ่งมามันก็เท
ตั้งงี้ไหม
ครับครับ
A B A B 5
นี่ก็
นี่ครับ
แบบเดียวกันไม่ใช่นี่กับพวกไอ้ หรือเวแตกต่างกัน
บาทคล้ายๆนี่อันนี้แต่อันนี้จะต้องตั้งเลย
นั่นแหละตั้งให้รถโมไปดูเลย
อันนี้เวียโดลยังไงเวียโดล ครับมันลง
น้อยไม่รู้
อันนี้ผู้ใหญ่เอามาทั้ง
ทั้งหมดเลยทั้งคู่หมด
คู่กันเลยค่ะ
เบอร์ 10
เลย
เท่าไหร่ครับนี่
เลย
ครับ
อ๋อเบอร์10
ตก 1.3 ล้าน
1.3 ล้าน
ครับ
รถไถใหม่
แต่เบอร์เขา
เป็น L5018 SP แล้วก็เครื่องอัดนี่
อาจจะได้
ไม่
ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยเนาะ
โง่เหรอ
ของ KUBOTA ครับผม HB 135ตัวนี้ก้อนเขาจะใหญ่กว่ารุ่นเก่าเนาะ
เอง ไอ้นี่เราใช้ได้ไหม
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ใหญ่กว่ารุ่นเก่าหน่อยครับ
ผมฟังนะ มันปรับได้ ตัวนี้
อัดก้อนเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่
โอเคครับ ฮะ
ผมก็อัดราคาพี่น้อง10 บาท
ราคาพี่น้อง10 บาท
โดยไม่ต้องมีนายหน้า
อ๋อ ไม่มีนายหน้า
ขอเงินซื้อเหล้ามาหน่อยสิผู้ใหญ่
ไม่ต้องใครที่ช
ครับ
กันนะ
นกับเจ้าของที่เจ้าของเอง
ชนกับเจ้าของนาเองเลย
ทำกันเองเลย
เราเป็นผู้ใหญ่เราช่วยเหลือพี่น้อง
ครับผม
โอ้
อาเบียมากิน
ก้อนละ 10 บาทครับ
โหชนโควิดกิมอ้อยปีดเคลียร์เต้
นี่นะ
อ๋อใจเองนี่ตานี่เธอตันใจให้ตโน
กิมอ้อยอ้อมเนี่ยเต้
อาถ่ายรูปหน่อย
โอบที่ตันใจให้ไม่เจ็บตามเลย
โอ้นี่ชุดมัดครับ เป็นชุดมัดเขา
มาดิโอเมนมาได้บัด
อย่าเม็ดถือสากเนี่ยเต้ช่วงนี้เรา
เตเมนให้เป็นช่วงนี้ต้องระวังครับ
ช่วงนี้เองต้องห่างกันหน่อย
นี่นะ
ใช่ครับใช่
นี่ครับชุดมัด
แล้วผู้ใหญ่ซื้อมาเท่าไหร่
ช่วงนี้เราต้องตามมาตรการ
บาทหน่อย
ซื้อมาเท่าไหร่
โอ้หน่อยเรื่องซื้อขายก็ตามราคาของร้าน
นี่เม็ดกำเปียนี่นะเม็ดกำเปียนี่นะนี่
<laughs> นี่ก้อนเขายาวเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่ เคยวัดดูไหมครับก้อนฟางเขาอะ
ก็ ปกติก็สุดก็เม็ดยี่แต่เรา
ได้อะไรกินข้าว
เม็ดยี่
ตั้งอยู่ที่ประมาณเม็ด10คือ
อ๋อ ส่วนมากก็จะเป็นเม็ด10เนาะ
มัน ถ้าเม็ดยี่มันจะหักเวลาเรายกหน่อย
ครับผม
มันจะบิดใช่ไหมแต่เอามาพอดีครับ
เอาแบบพอดีพอดีผู้หญิงยกได้
ท่านนะเมื่อใด
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ1.3 ล้านใช่ไหมครับ
1.3 ล้าน
1.3 ล้านรถไถพร้อมเครื่องอัดฟางครับ
พร้อมทุกอย่างตัวโรตารี่ตัวผานตัวอะไรครบ
นี่โรงงาน ได้กี่เดือนนะครับ ซื้อมา
3 เดือนแล้ว
3 เดือนนี้
ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ
ออกช่วง
ได้กี่ก้อนนะครับตอนนี้
ตอนนี้อัดไปประมาณ
โอ้
1,000 ก้อนแล้ว
อ๋อนี่ขยกได้บ่
ยกได้
อ๋อ นายขยกยังไงนี่มันขึ้นลงได้บ่ อ๋อนี่ อู้แจ๋วแจ๋ว อ๋อนี่เป็นรุ่นใหม่เนาะ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ย ถ้ารุ่นเก่าเขาจะไปลากอยู่ตรงโน้นใช่ไหม อ๋อตัวนี้เขาต่อแขน อู้แจ๋วเลยครับ โอ้ดีดีครับดีดี เดี๋ยวมาชมตอนอัดครับผม ว่าจะจวดขนาดไหนครับ เฮ้ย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  โอ้ดินเปียกๆอยู่เลยครับเนี่ย เอ้าไปไหนเนี่ย <laughs> อัดฝั่งนู้นก่อนบ่ โอ้นี่มันยกได้เนาะ
ครับ
โอ้มันดีตรงนี้เอง
ถ้ารถเป็นรุ่นเก่ามันจะเดิมๆมันจะอยู่แบบนั้นเลยแต่ตัวนี้รุ่นใหม่มันยกได้
ครับ
ตัวนี้นี่บล็อกจะใหญ่ขึ้นกว่าของเก่านะครับรุ่น
บล็อกใหญ่
130นี่จะเล็กกว่านี้
อ๋อตัวนี้เป็นดึงล็อก
มานะครับ
โอ้ เงียบดีนะ
น้ำเลยน้ำเลยแม่
โอ้หนาน้ำเลย
ยกได้แม่ดูแรง L5018 ครับ
โอ้ โอ้
L50 นี่แรงดีครับผม
นี่ครับ ก้อนฟาง นี่ยกง่ายสบายเลยเนาะ แจ๋ว
ไม่ได้
ดู
โอ้แขนกวักเขามีอยู่สองแขนครับ โอ้นี่กวักได้ดีนะ ชุดนี้เขาก็ไม่เร็วนะเนี่ย แจ๋วเลยครับ รอบเขาจะสัมพันธ์ที่สัมพันธ์ <laughs> รอบจะสัมพันธ์ดีมากครับ ระหว่าง ชุดกวักขึ้นแล้วก็ ชุดแขนกวักเขานะครับ ปึ๊บ ได้แล้วครับสองก้อน อ๋อเวลาเขาเลี้ยวเขาจะยกแขนนี้ขึ้นครับ นี่ ปั๊บ ชุดมัดเหรอครับ แจ๋วเลย
ไวมาก
ไวเนาะ
ไว รุ่นนี้
เฮ้ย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 
ดูครับ
โอ้ตรงนี้หลบนะนี่ เฮ้ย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 รอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห นี่ฟางหนานะครับเนี่ย เวลาเลี้ยวเขาจะยกอ่ะนี่ยกแขนได้ครับ โอ้แจ๋วครับแจ๋ว นี่ครับตัวนี้ยกได้สูงนะแต่ถ้าแต่ก่อนนี่แขนนี้มันจะไปต่ออยู่พ่วงนู่นครับ นี่เอาลงครับนี่ ครับเรียบร้อยครับ มัดแล้ว ตรงนี้เป็นลมนะครับนี่ เฮ้ยจะรอดหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โห L5018 นี่แรงมากครับพี่น้อง โอ้แรงใช้ได้เลยครับ นี่ โอ้โห เอาไป เวลาฟางมันต่ำเขาก็เอาแขนนี้ลงได้ครับ นี่ปรับระดับได้ครับ แจ๋วเลยครับ นี่เวลาเลี้ยวเขาก็ยกขึ้น
โคตรสวยนะ
สวย
สวยมากเลย
แต่รุ่นนี้ก็ดีเนาะ
นี่
เวลาฟางต่ำๆก็เราก็เอาปรับลงได้เนาะ
ได้ลงได้เลย
เวลาเลี้ยวอะไรยกขึ้น
โอ้ยแจ๋วเลย ลงแล้ว
นี่
ดูครับ รถมา
โอ้แรงได้ใจเลยครับ นี่ เฮ้ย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  โอ้โห มันลากเอาเลยนะ ล้อไม่หมุนครับล้อขวางแต่ลากเอาเลยครับแรงดีมาก นี่ครับ ยกแขนขึ้นแล้ว ก็ถือว่าทำงานได้เร็วพอสมควรครับ เอา ลุยลมครับพี่น้องลุยลม ฟางหนาขนาดไหนก็ไม่มีติดครับเลย อ่ะ ถือว่า เหมาะต่อการใช้งานครับนาลมนี่ก็สามารถลงได้อยู่นะ ลมขนาดนี้ก็ลงได้อยู่ครับแต่ไม่ใช่ลมจนตลอดนานะ <laughs> ลมเป็นบางที่นี่ลงได้ครับ เหมาะกับการ ก้อนฟางก็พอดียกครับไม่ใหญ่มาก นะครับ ผู้หญิงยกได้ครับก้อนฟาง ก็ราคาเขาก็ พ่อผู้ใหญ่เขาอัดก้อนละ 20 บาท เฮ้ย ก้อนละ 10 บาทครับ รุ่นนี้ก็ดีครับนี่ แขนเขายกขึ้นยกลงได้ครับ ต่อจากแขนยกเอานะครับ คูโบต้าครับผม HB 135 นะครับ ใครสนใจก็ลองไปติดต่อ ตัวแทนจำหน่าย KUBOTA ได้นะครับ หรือว่า โอ้ KUBOTA น่าจะมีอะไรนะ มีสปอนเซอร์ให้หน่อยแล้วเนี่ย <laughs> สปอนเซอร์ KUBOTA ต้องเข้าแล้วเนี่ย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ